หลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าถ้าเราจะตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาใน Windows สิบเอ็ด เนี่ยเราจะต้องเข้าไปตั้งค่าตรงไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหานี้กันนะครับ ตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆคลิกขวาหน้าจอ computer ของเพื่อนๆก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาตรงที่ Personalize ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้เลยนะครับมันจะเป็นแผงควบคุมเนาะเข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บให้เพื่อนๆเลือกเมนูที่ชื่อว่า Touch Keyboard ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลย กดเข้าไปปั๊บ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับ มันจะมีคำว่า Language and Region ตรงนี้นะฮะให้เพื่อนกดเข้าไปเลยปั๊บ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมองหาเมนูที่ชื่อว่า Typing ตรงนี้ กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นมันจะเข้ามาสู่หน้านี้อีกทีนึงให้เพื่อนๆเลือกเมนูที่ชื่อว่า Advanced Keyboard Setting นะฮะ กดเข้าไป มันจะมีคำว่า Language Bar Option เนี่ยฮะ ตรงนี้ ให้เพื่อนกดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้า Text Service ตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงที่แท็บตรงนี้ครับ Advanced Key Setting ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับว่ามันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เข้ามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ มันจะต้องกด Control Shift ในการเปลี่ยนภาษานะครับ เวลาเราลง Windows สิบเอ็ด ใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราไม่เข้ามาเปลี่ยนนะครับ เป็นค่า default มาเลยเนี่ย มันจะต้องกด Control Shift มันถึงจะเปลี่ยนภาษาได้นะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วให้เพื่อนๆเปลี่ยนเนี่ยครับ ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตัวหนอนนะครับ ตรงนี้ นะครับ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็โอเค นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถกดเจ้าตัวเครื่องหมายตัวหนอนเปลี่ยนภาษาได้แล้วใน Windows สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะเข้าซับซ้อนนิดนึงนะครับ ไม่เหมือน Windows สิบ Windows เจ็ด นะครับ Windows เหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าง่ายกว่าเจ้าตัว Windows สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะบางคนหาไม่เจอนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านได้นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย